สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับครั้งละ หนึ่งร้อย บาทนะครับอันนี้ก็เป็นยอดเงินที่ผมได้ทำมาล่าสุดนะครับแล้วก็ได้รับเงินเข้าในส่วนของ TrueMoney Wallet เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินที่เราได้ทำการเติมเงินเข้าใน TrueMoney Wallet มาล่าสุดเลยนะครับหนึ่งร้อย บาทนะครับทำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับใครสนใจในการทำเงิน TrueMoney Wallet ครั้งละ หนึ่งร้อย บาทเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำในคลิปนี้กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรจะได้รับเงินเข้า Wallet แบบนี้นะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับครั้งละ หนึ่งร้อย บาทนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับทำเงินฟรีถอนเงินได้จริงแน่นอนนะครับใครสนใจในการหารายได้เสริมฟรี TrueMoney Wallet ดูได้ในคลิปนี้เลยนะครับสำหรับวิธีการทำอันดับแรกเลยนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปในการทำเงิน TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android แล้วก็ iOS นะครับใครที่เคยดาวน์โหลดแอปไปแล้วเนี่ยก็ยังเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยเนี่ยก็สามารถดูในคลิปได้นะครับจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้นะครับสามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยสำหรับแอปที่ใช้ในการทำเงินนะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับ Kokobot นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet โดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับใครที่เคยดาวน์โหลดหรือว่าเคยเล่นไปแล้วเนี่ยก็ยังเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีนะครับไม่เสียเงินนะครับทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับลิงก์การดาวน์โหลดนะครับผมจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยถ้าเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราสมัครไม่เป็นหรือว่าไม่เข้าใจขั้นตอนวิธีการสมัครก็จะมีคลิปสอนไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ด้วยนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้นะว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรในการทำรายได้เข้าในส่วนของ TrueMoney Wallet นะครับพอเราสมัครเสร็จนะครับเราก็เข้ามาในแอปได้เลยนะครับตรงนี้จะมีสามเมนูอยู่ที่ด้านบนขวามือนะครับเริ่มจากเมนูที่หนึ่งนะครับตรงนี้เลยสำหรับเมนูแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำนะครับในส่วนของการเชิญชวนเพื่อนในการรับคะแนนเพิ่มเติมตรงนี้เนี่ยเราจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำก็ได้ตามความสามารถของเพื่อนๆได้เลยอันนี้ไม่ได้บังคับในส่วนของการสร้างรายได้จากการเชิญเพื่อนนะครับไม่เชิญก็สามารถถอนเงินได้เหมือนกันการเชิญเพื่อนนะครับรับคะแนนสูงสุดที่ หนึ่งหมื่น คะแนนตรงนี้จะเป็นรหัสโค้ดของเราที่เราสามารถใช้ในการเชิญเพื่อนต่อได้กดแบ่งปันตรงนี้ในการแชร์ออกไปนะครับการแชร์เนี่ยเราจะแชร์ไปยังช่องทางไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอ่า Facebook Messenger Twitter Instagram นะครับ YouTube TikTok สามารถเอาไปแชร์ต่อได้ขึ้นอยู่กับความสามารถของเพื่อนๆได้เลยอันนี้ไม่ได้บังคับนะครับต่อมานะครับในส่วนของรายได้ หนึ่งหมื่น นะครับเขาก็จะแบ่งให้เราตามนี้นะครับรับทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำโครงการหรือการทำแบบสำรวจให้เสร็จสิ้นนะครับต่อมานะครับเราจะสามารถรับได้ทีละ ห ร้อย คะแนนเท่านั้นนะครับ หมื่น คะแนนเนี่ยเขาจะยังไม่ได้ให้เราทันทีนะครับ หมื่น คะแนนเนี่ยเขาจะรวมไว้ให้เราที่ด้านล่างขวามือตรงนี้ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือคะแนนที่เราได้รับมาแล้วนะ กดรับขึ้นไปรวมที่ด้านบนขวามือได้เลยนะครับ อันนี้คือรายได้จากการทำการเชิญเพื่อนนะครับ ก็ทำต่อได้นะครับ เมนูที่สองนะครับก็คือบัตรกำนัล บัตรกำนัลเนี่ยก็จะมีในส่วนของ GrabMart Lotus TrueMoney Wallet และก็ Lazada เราต้องการแลกรายการไหนเราก็กดเข้าไปที่รายการนั้นได้เลยนะครับสำหรับ TrueMoney Wallet เนี่ยเราจะแลกได้ทีละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ กดไปที่ลูกศรนะครับ สี่หมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบเอ็ด คะแนนในการแลกเปลี่ยน หนึ่งร้อย บาท ถ้าเรามีคะแนนครบแล้วเนี่ยเราก็สามารถแลกเงินได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปเชิญเพื่อน ไม่ต้องไปทำอะไรก่อนนะครับ เพียงแค่เรามีคะแนนครบเราแลกได้เลยสำหรับขั้นตอนการรับเงินนะครับ ให้เราใส่อีเมลลงในช่องผู้รับนะครับ เพราะว่ายอดเงินเนี่ยเขาจะยังไม่โอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ให้เรา เขาจะส่งเข้าไปที่อีเมลของเราก่อน แล้วเราก็เติมเงินเข้า Wallet อีกรอบหนึ่งนะครับ อย่าใส่อีเมลผมนะ ให้เราใส่อีเมลของตัวเอง จากนั้นกดซื้อได้เลย แล้วก็กดบันทึกไว้นะครับ กดซื้อได้นะครับ ง่ายๆแค่นี้เลย จากนั้นเนี่ยมันก็จะเด้งเข้ามาที่ประวัติการซื้อนะครับ ขึ้นสถานะคำว่าขออยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินเลยนะครับ อันนี้คือการแลกครั้งล่าสุดนะครับ คือแลกในคลิปนี้นะ วันที่ หก เดือนห้านะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่ผมแลกไปนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนห้าก็ได้รับเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของการเติมเงินก็เคยทำคลิปสอนไปหลายครั้งแล้วนะว่าทำแบบไหนเติมอย่างไรก็เคยสอนไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นประวัติการแลกไปนะครับ ถามว่าหนึ่งวันเนี่ยแลกได้กี่ครั้ง ไม่จำกัดครั้งเลยนะครับ ยี่สิบเอ็ด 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 นะครับ อันนี้ผมแลกไปห้ารายการนะ ก็ได้รับทั้งห้ารายการแล้วก็ลงคลิปไปแล้วด้วยนะครับสำหรับการแลกเงินรางวัล เมนูที่สามนะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าหรือว่าการปรับแต่งแอปตั้งค่าแอปนะครับ การติดต่อแอดมินหรือการออกจากระบบตรงนี้เราก็เข้ามาดูได้นะครับ สมมุติว่าเราสมัครไปแล้วเนี่ย เราไม่อยากเล่นต่อละ เราอยากจะลบข้อมูลในส่วนของอีเมลนะครับ แล้วก็มากดตรงคำว่าบัญชีมันจะมีการลบบัญชีออกนะครับ ก็คือการลบอีเมลที่เราใช้ในส่วนของการสมัครนะครับ เราสามารถลบออกได้นะครับ ถ้าหากว่าเราอยากจะเลิกเล่น เราไม่เล่นแล้วนะครับ ก็ลบทิ้งได้เลย ต่อมานะครับ ในส่วนของการทำรายได้นะครับ ก็จะเป็นการตอบโครงการ ยี่สิบห้า คะแนน การทำแบบสำรวจนะครับ ก็สามารถทำเพิ่มได้สำหรับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการทำโครงการกันก่อนนะครับในการตอบโครงการเนี่ยเราก็กดเข้าไปที่ลูกศรนะครับ โปรดเลือกรูปภาพการขนส่งนะครับ มีรูปภาพสัตว์สามรูปก็คือไม่ใช่ลดเลือกจักรยานยนต์ไปเลย แล้วก็กดส่งนะครับ ได้รับ ยี่สิบห้า คะแนนแบบนี้เลย กดตกลง ยี่สิบห้า คะแนนโครงการขนส่งนะครับ ก็ถ่ายรูปรถจักรยานยนต์ของเรา หรือจักรยานสกูตเตอร์ รถยนต์ รถไฟ เครื่องบิน เรือได้หมดเลย ถ่ายรูปลงไปนะครับ โครงการผลไม้นะครับ ผมก็สามรูปเป็นผลไม้ แล้วก็กดอันใดอันหนึ่ง แล้วก็กดส่งได้เลย โครงการสัตว์นะครับ ถ่ายรูปภาพสัตว์ลงไปตัวอะไรก็ได้นะครับ โครงการสัตว์นะครับ ทั้งสี่รูปนี้ตัวไหนบ้างนะครับ เราก็กดส่งไปเลยหนึ่งรูปนะครับ เรียบร้อยนะ โครงการผลไม้ก็เหมือนกันนะครับ ถ่ายรูปผลไม้แล้วก็อัปโหลดลงไปง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ ในการทำนะครับ ส่วนคะแนน หนึ่งหมื่ มื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า คะแนนเนี่ยเราก็กดเข้าไปทำในส่วนของแบบสำรวจ หรือว่าแบบสอบถามได้เลยง่ายๆแค่นี้นะครับไม่ได้ยากนะครับในการทำเนาะก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเพื่อนๆเองว่าจะทำหรือว่าไม่ทำก็ได้ตามความสะดวกความถนัดนะครับเป็นเพียงช่องทางในการทำรายได้ TrueMoney Wallet โดยที่ไม่ต้องลงทุนไม่เชิญเพื่อนก็ทำการถอนได้นะครับหลักฐานการถอนเงินก็ตามหลักฐานที่ผมเปิดให้ดูทั้งหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เริ่มคลิปนะครับการรับเงินเข้ามาล่าสุด แล้วก็ประวัติการถอนเงินที่เปิดให้ดูนั่นเองนะครับถอนไปแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับผมใครสนใจในการทำก็ลองดาวน์โหลดตามชื่อในคลิปนะครับหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลย ดาวน์โหลดได้ทั้ง Android iOS เลยนะครับดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีถ้าเราสมัครไม่เป็นก็มีวิธีการสมัครไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับครั้งละ หนึ่งร้อย บาทนะครับอันนี้ก็เป็นยอดเงินที่ผมได้ทำมาล่าสุดนะครับแล้วก็ได้รับเงินเข้าในส่วนของ TrueMoney Wallet เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินที่เราได้ทำการเติมเงินเข้าใน TrueMoney Wallet มาล่าสุดเลยนะครับหนึ่งร้อย บาทนะครับทำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับใครสนใจในการทำเงิน TrueMoney Wallet ครั้งละ หนึ่งร้อย บาทเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำในคลิปนี้กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรจะได้รับเงินเข้า Wallet แบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับครั้งละ หนึ่งร้อย บาทนะครับอันนี้ก็เป็นยอดเงินที่ผมได้ทำมาล่าสุดนะครับแล้วก็ได้รับเงินเข้าในส่วนของ TrueMoney Wallet เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินที่เราได้ทำการเติมเงินเข้าใน TrueMoney Wallet มาล่าสุดเลยนะครับหนึ่งร้อย บาทนะครับทำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับใครสนใจในการทำเงิน TrueMoney Wallet ครั้งละ หนึ่งร้อย บาทเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำในคลิปนี้กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรจะได้รับเงินเข้า Wallet แบบนี้นะครับ